อร่อยมากๆเลยครับ เรียกว่าสุดยอด ไปที่ไหนมาก็ไม่ถูกใจเท่ากับสี่แยกกบิน
ครับ มาทานกี่ครั้งแล้วครับ
มาสามครั้งแล้วครับ
ครับครับ
ช่วงโควิด ก็แย่หน่อย มันน็อกดาวน์ด้วยเขาให้นั่ง
อ่า
ได้ถึงสามทุ่ม
ครับ
รายได้ก็ลดน้อยลงไปเยอะ ก็ขายของไม่ค่อยดี แต่ก็ต้องสู้สู้ ลูกน้องหลายคน
ครับ
รายจ่ายก็เยอะค่าเช่าบ้าน
เคล็ดลับความอร่อย
ก็ความใส่ใจ ตั้งแต่คัดสรรเรื่องอาหารสดๆอาหารให้อร่อย